สวัสดีครับมันนี่สิมาเฮ็ดอ๋อมอีปูกินกันครับ ยายสิเป็นคนแกะตัวอีปูครับส่วนบักหลาสิเป็นคนแกะมันนะครับ
เป็นมันมันกับแทะออกมาสิแทะออกมาวางแบบนี้แทะลงมาแทะออกมาแบบนี้
คนตลาดสอนที่เจ้าก็รู้เรื่องหรอก
ไหนว่าคนฉลาดเป็นคนหน้าตาไหนวะ ไหน คนฉลาดในหน้าตาจังไหนนะนี่ไม่ใช่พูดเพื่อนนะอุ้ยหน้าตาร้อนอยู่อ่ะ
ครับคนบางคนกินข้าวแล้วครับนอนสบายเจี๊ยบเลยครับ ยายเขาสลับหน้าที่กัน สลับหน้าที่กัน น้ำอีกับปูครับทุกคน อันนี้นะครับทำเสร็จแล้วเขาก็จะมาหยิบเอาน้ำของอีปูครับ มื้อนี้ล้างสะอาดไปมันทุกคนเห็นแบบนี้ป่ะครับตำแล้วก็มาปั่นเอาน้ำครับ โอ้โหเป็นแซ่บจังเลยขี้มือล้วนๆ <laughs> ใครได้กินรับรองว่าติดใจขี้มือล้วนๆครับ เพราะเป็นอย่างหรอกครับเพราะขี้เกียจตกครับย้ายเก็บของครับ กอดทีบสถานการณ์อ๋อมอีปูครับ นั่นนะครับบอกว่าสิจุดแก๊สครับ ถ้าเวลาจุดแก๊สนี่ผมมีผู้ใหญ่อยู่น้ำนะครับเพราะจะสั่นไฟสีลวกมือครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ไปหาหมอมือบวมอีกครับ อันนี้เขาขางน้ำอีปูติดตามแล้วนะครับ เขาต้องรอให้หม้อเดือดก่อนนะครับทุกคน เมนูอ๋อมอีปูใส่ผักชีลาวใส่ผักต้นหอมใส่ผักมะนาวครับ
ผักกระแยง
ผักกระเนียงครับ ยายใส่พริกไปเลยนะครับสองเม็ดครับ เนี่ยอีปูกำลังปรุงกันนะครับ มันอีปูครับเอากระเทใส่หม้อไปเลยนะครับที่เราแกงไว้ครับ นี่นะครับมันจะเห็นในแกงของเรามันขึ้นครับ นี่ครับผักนะครับเอากระเทลงไปเลยครับ
ใส่ไปเออ
ย้ายเราใส่ปลาแดกไปเลยนะครับ แล้วบอกว่าไม่ต้องใส่หลายครับมันสีเข้มครับปลาแดกครับ แต่ว่าอันนี้ของสำคัญครับผมว่าครับ
พอแล้ว
โอ้ <laughs> ตักอย่างเดียวเลย
นี่นะครับอ้อมอีปูฝีมือบอกลาครับมึงครับมึงครับ นัวอ้วนรั่วน่ากินไหมครับ อันนี้สุดท้ายเราก็ใส่ข้าวคั่วนะครับ
ใส่
เดี๋ยวฝีมือคุณครับฝีมือเจ้าของเป็นจังไหนครับ เบาๆนะครับเบาๆสีลวกลิ้นครับ แซ่บครับ ข้าวเหนียวคุยคือสิแซ่บครับทุกคน คลิปนี้กะพระยายเอ็ดอ้อมอีปูเจอนะครับบอกลาขอตัวไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับรักทุกคนเหมือนเดิมครับ